นี่ เมื่อเช้าได้เงินเดือนแล้วนี่ ถึงเวลาจ่ายเงินฉันได้ละ
จ่ายเงินอะไรเหรอจ๊ะ เออทำไมพวกพี่ต้องจ่ายเงินให้หัวหน้าด้วยล่ะจ๊ะ
เธอคงเป็นคนงานใหม่ คงยังไม่รู้สินะ ว่าที่พวกเนี้ยจ่ายเงินให้ฉันเนี่ยก็เพราะว่าพวกเขาอยากทำงานสบายไง ไม่ต้องทำงานตากแดด แล้วก็จะได้กลับบ้านเร็วด้วย
เออถ้าจ่ายเงินให้หัวหน้าแล้วจะได้ทำงานสบายๆจริงเหรอจ๊ะ
จริงสิ ฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าคนงานที่นี่ จะทำงานหนักหรือว่าทำงานสบายเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับฉัน แค่จ่ายให้ฉันเดือนละหนึ่งพันเป็นค่ากาแฟเนี่ย ก็ไม่ต้องทำงานหนักละ
ตั้งหนึ่งพันเลยเหรอคะแต่ เงินเดือนฉันแค่เก้าพันไหนจะค่าน้ำมันค่าข้าวถ้าฉันเอาให้หัวหน้าบ้านฉันก็ต้องลำบากแน่ๆเลยจ้ะ
แค่นี้เนี่ยคงไม่ลำบากเท่าหางานใหม่ทำหรอกนะ จะจ่ายให้ฉันหรือว่าจะหางานใหม่
ไม่ค่ะฉันไม่อยากหางานใหม่ แต่ หัวหน้าเล่นมาถ่ายเงินฉันแบบนี้ฉันก็ลำบากสิจ๊ะ
นี่ไถ่เงินอะไร พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะ ฉันแค่เรียกค่ากาแฟนิดหน่อยๆแค่นี้เอง ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อและไม่อยากมีปัญหาก็จ่ายเงินมา
ทำอะไรกันหรอคะ
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณนุ้ย ฉันจะล้มคนงานใหม่ก็เลยเข้ามาช่วยค่ะ
เป็นแค่คนงานนิสัยดีเลยนะคะ รู้จักช่วยเหลือคนอื่น สังคมสมัยนี้หาคนดียากมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเจอแต่คนที่หน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าทำดี ลับหลัง กับทำนิสัยไม่ดี คุณแอนเชิญทางนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ
โครงการที่ฉันให้คุณไปสรุปการจัดซื้อเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
อ๋อ
นึกว่าจะสวย เห็นทุกอย่างซะละ ประธานหลอก นึกว่าจะเก่ง ที่ไหนได้ หลอกง่ายจะตาย ตาเซ่อซะไม่มี
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
เลิกโกหกเถอะค่ะ
โกหก โกหกอะไรเหรอคะ
โกหกตัวเองไงคะ ฉันได้ยินที่คุณคุยกับคนงานหมดแล้วนะ คุณกล้าเก็บเงินกับคนงานได้ยังไงคะ เมื่อก่อนคุณก็เคยเป็นคนงานเหมือนกัน ที่ฉันเลื่อนตำแหน่งให้คุณมาเป็นหัวหน้า ก็เพราะว่าฉันเห็นว่าคุณเป็นคนขยัน ตั้งใจทำงาน แต่พอคุณได้มาเป็นหัวหน้า คุณกลับใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด ขูดเงิน รีดไถจากลูกน้อง คุณก็น่าจะรู้นะคะ ว่ากว่าพวกเขาจะหาเงินมาได้แต่ละบาท เขาต้องยากลำบากแค่ไหน ฉันถามคุณจริงๆนะคะ คุณมีจิตสำนึกบ้างไหม
เออคุณนุ้ยคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ
คุณช่วยเอาเงินที่คุณไปเก็บมาจากคนงาน ไม่ฉันเดี๋ยวนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
ต่อไปฉันจะหักเงินเดือนคุณ แล้วก็โบนัสเพื่อไปจ่ายคืนให้กับคนงานนะคะ
หักเงินเหรอคะ แต่คุณนุ้ยคะ ฉันมีค่าใช้จ่าย ค่าบ้าน ค่ารถที่ต้องใช้นะคะ ถ้าคุณนุ้ยหักเงินไป ฉันจะทำยังไงล่ะคะ
แล้วคุณเคยคิดถึงคนงานไหมล่ะคะ เขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายเหมือนกัน หัวหน้าแบบคุณถ้าให้ทำงานต่อ ก็จะมีแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนงาน แล้วก็บริษัท
คุณนุ้ยคะ คือฉันขอร้องละค่ะ ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งนะคะ
ฉันไม่มีโอกาสให้กับคนที่ไม่รักลูกน้อง ไม่ให้เกียรติ และไม่มีจิตสำนึกแบบคุณหรอกนะคะ
แต่คุณนุ้ยคะ นี่มันเป็นความผิดครั้งแรกของฉันเองนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยค่ะ
แต่ที่ฉันได้ยินมา มันครั้งที่สองแล้วนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ฉันยอมรับค่ะ
ครั้งแล้วและครั้งเล่า ต่อไปฉันคงให้คุณทำงานต่อที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ จำไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเก่งแค่ไหน มีความสามารถมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มีความเป็นคน คุณไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่มีใครเอาคุณหรอกฉันต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉันผิดเองที่ดูแลลูกน้องได้ไม่ทั่วถึง ต่อไปนี้ฉันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ส่วนนี้เป็นเงินที่คุณอันเก็บจากพวกคุณไป ฉันฝากคุณเอาไปคืนคนงานคนอื่นๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านประธาน
ค่ะ ต่อไปถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นอีก ไปหาฉันได้เลยนะคะ บางครั้งดูคนผิดไม่ใช่เพราะตาบอด แต่เพราะคุณใจดีเกินไป เห็นแต่ข้อเสียของเขา จนลืมข้อเสียตัวเอง อย่าทำดีเพื่อเอาหน้า อย่าเลียแข้งเลียขาเพื่อเอาใจ อย่าสอพลอใครๆเพื่อประจบ อย่าเอาเปรียบคนที่คบเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง